สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนนะคะวิธีการดาวน์โหลดนะคะเทมเพลต PowerPoint ผ่านเว็บไซต์นะคะ แล้วก็จะสอนนะคะวิธีการเอาภาพพื้นหลังนะคะออกจากรูปภาพด้วยเว็บไซต์ของ remove.bg นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาทำการดาวน์โหลดเทมเพลต PowerPoint กันก่อนนะคะทำไมเราจะต้องดาวน์โหลดเทมเพลต PowerPoint นะคะ เนื่องจากงานนำเสนอนะคะ ถ้าเราทำให้ตัวงานชิ้นงานของเรานะคะ มีสีสันที่น่ารัก น่าสนใจ มันก็จะยิ่งทำให้งานนำเสนอของเรานะคะ มีความดึงดูด มีความน่าสนใจนะคะ คราวนี้เราจะมาดาวน์โหลดเทมเพลต PowerPoint นะคะ ก็ให้ทำการนะคะเข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาตรงนี้นะคะว่าดาวน์โหลดเทมเพลต PowerPoint ได้เลยค่ะ นะคะ ดาวน์โหลดเทมเพลต PowerPoint นะคะ คราวนี้นะคะก็จะมีหลายเว็บเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะขออนุญาตนะคะ สอนวิธีการดาวน์โหลดนะคะเทมเพลตด้วยเว็บนี้นะคะ www.powerpointhub.com นะคะ ให้ทำการเอาเมาส์นะคะ คลิกเข้าไปในเว็บนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะในเว็บนี้นะคะ ลักษณะหน้าตาของเว็บนะคะ ก็จะเป็นดังนี้นะคะ คราวนี้ให้ทุกคนนะคะดูทางด้านบนนะคะ จะเจอคำว่าเทมเพลตทั้งหมดนะคะ ให้เอาเมาส์ไปคลิกได้เลยค่ะ ก็จะมีเทมเพลตนะคะ PowerPoint หลากหลายรูปแบบนะคะ เราก็สามารถเลือกนะคะ ตามที่เราสนใจหรือที่เราต้องการได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรายังไม่เจอสิ่งที่เราสนใจนะคะ เราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะคะ เป็นหน้าอื่นได้ เป็นหน้า 2 หน้า 3 นะคะ คราวนี้ก็เราสามารถเลือกเลยนะคะ คราวนี้ขออนุญาตเลือกมาสัก1เทมเพลตละกันนะคะ คราวนี้คลิกเข้าไป ต่อมานะคะ วิธีการดาวน์โหลดนะคะ เทมเพลตตัวนี้ลงสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ทำยังไง เราก็ต้องเข้ามาสู่เทมเพลตที่เราสนใจก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ คราวนี้นะคะ เราก็จะเจอนะคะ เวลานับถอยหลังนะคะ เราก็จะต้องรอนะคะ ให้เวลาตัวนี้นับถอยหลังจนสิ้นสุดนะคะ แล้วเราจะถึงทำการดาวน์โหลดมันได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ คราวนี้นะคะ เวลานะคะ ใกล้จะนับถอยหลังจนสิ้นสุดแล้วนะคะ ค่ะ พอเวลานะคะนับถอยหลังสิ้นสุดแล้วนะคะ เราก็จะสามารถดาวน์โหลดนะคะเทมเพลตตัวนี้นะคะได้ใน 3 ลักษณะนะคะ ลักษณะแรกนะคะก็จะเป็นเทมเพลตของ PowerPoint ที่เราสามารถไปแก้ไขนะคะด้วยโปรแกรม PowerPoint หรือโปรแกรมนำเสนอผลงานนะคะในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ หรือจะเป็นเทมเพลตนะคะของ Google Slide ก็จะเป็น PowerPoint นะคะแต่เป็นแบบออนไลน์นะคะของ Google และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเทมเพลตของ Canva นะคะ แต่คราวนี้วันนี้จะสอนวิธีการดาวน์โหลดนะคะของ PowerPoint เพื่อที่จะแก้ไขลงเครื่องนะคะ ก็ให้ทำการเอาเมาส์นะคะไปคลิก ที่ดาวน์โหลด PowerPoint นะคะ หรือว่าสีส้มค่ะ พอเราทำการดาวน์โหลดนะคะเทมเพลตนะคะ หรือดาวน์โหลดอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะมาอยู่ที่ทางด้านล่างซ้ายนะคะของเครื่อง คราวนี้เราก็จะต้องการอยากรู้ว่าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดตัวนี้มันไปอยู่ส่วนใดของเครื่องนะคะ วิธีการดูนะคะก็ให้นะคะนำเมาส์นะคะไปคลิกที่ลูกศรหัวขึ้นนะคะ แล้วกดคำว่า show in folder นะคะ ส่วนเครื่องไหนที่เป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะเป็นคำว่าแสดงในโฟลเดอร์ค่ะ เอาเมาส์คลิกได้เลยค่ะ ค่ะ คราวนี้เราก็จะเจอแล้วนะคะไฟล์ PowerPoint นะคะที่เราทำการดาวน์โหลดเมื่อกี้นะคะ คราวนี้เพื่อที่จะให้ทำงานโดยง่ายแล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ก็จะแนะนำว่าให้ทำการนะคะ คัดนะคะ หรือตัดนะคะ ย้ายไฟล์นะคะ ไปที่โฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งที่เราต้องการนะคะ จะได้เป็นสัดเป็นส่วนและหาง่ายในครั้งต่อไปค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเข้าไปแก้ไขนะคะเทมเพลตของ PowerPoint ตัวนี้นะคะ ก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปที่เทมเพลตได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะ คราวนี้นะคะเราก็จะได้เทมเพลตนะคะที่เราดาวน์โหลดขึ้นมาแล้ว แต่คราวนี้นะคะเราจะยังไม่สามารถแก้ไขหรือทำอะไรกับเทมเพลตตัวนี้ได้ เพราะว่าเรานะคะยังไม่ได้เปิดข้างบนนะคะคำว่าเปิดใช้งานการแก้ไขนะคะ ให้เอาเมาส์นะคะไปคลิกก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถแก้ไขอะไรก็ได้นะคะในเทมเพลตตัวนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะ อันนี้เราก็สามารถแก้ไขได้แล้วนะคะ สมมติอยากจะเปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองนะคะ ก็สามารถพิมพ์ได้เลย ค่ะ เราก็ปรับขนาดนะคะ ได้ตามปกติที่เราทำ PowerPoint นะคะ ได้เลยค่ะ คราวนี้นะคะก็เสร็จไปแล้วนะคะ กับการดาวน์โหลดนะคะ เทมเพลตของ PowerPoint นะคะ แต่คราวนี้ก็น่าจะเคยมีบางคนนะคะ เคยประสบปัญหานี้ก็คือเวลาที่เราต้องการรูปภาพนะคะ มาตกแต่งใน PowerPoint ของเรา แต่รูปที่เราไปหามานะคะ ดันมีภาพพื้นหลังอยู่นะคะ ซึ่งเราไม่ต้องการนะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวจะเปิดให้ดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นนะคะ สมมุติมีใครนะคะต้องการรูปภาพลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ต้องการแค่ตัวการ์ตูน แต่เราไม่ได้ต้องการฉากหลังที่มันเป็นสีเขียวๆฟ้าๆนะคะ เราก็ต้องทำการเอาภาพพื้นหลังตัวนี้ออกนะคะ วิธีการที่จะทำนะคะ เรานะคะจะต้องเซฟรูปนะคะที่เราต้องการลงในเครื่องของคอมพิวเตอร์ก่อนค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็เลือกรูปนะคะที่เราต้องการ แล้วก็เอาเมาส์นะคะไปจ่อคลิกขวาค่ะ คราวนี้คนที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ จะคลิกคำว่า Save Image As ถ้าคนที่เป็นภาษาไทยนะคะ ก็บันทึกรูปภาพเป็นค่ะ คลิกได้เลยค่ะ เขาก็จะถามว่าคุณจะเซฟในโฟลเดอร์ไหนนะคะ ก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการแล้วกดเซฟหรือบันทึกได้เลยค่ะ คราวนี้เราได้รูปนะคะที่เราต้องการแล้ว แต่เราอยากจะเอาพื้นหลังออกใช่ไหมคะ คราวนี้วันนี้ที่จะมาสอนนะคะ ก็คือเป็นการเอาออกโดยเว็บนะคะ เว็บหนึ่งนะคะ เราก็เปิดแท็บขึ้นมา1แท็บเลยค่ะ แล้วเรานะคะก็พิมพ์นะคะ เว็บตัวนี้นะคะ ตรงช่องแท็บ URL นะคะ หรือที่เราตรงนี้เขียนว่า remove นะคะ remove dot นะคะ bg ค่ะ ก็ทำการ enter เข้าไปในเว็บนี้ได้เลยค่ะ เวลาเรากด enter แล้วนะคะ หน้าตาของเว็บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีผู้หญิงนะคะ ใส่หมวกใส่แว่นนะคะ เอามือจับหัวหนึ่งข้าง ก็เราจะมาลองทำกันดูนะคะ ในการเอาพื้นหลังออกนะคะ วิธีการทำเมื่อกี้เรามีรูปแล้วถูกไหมคะ คราวนี้เราจะเอาพื้นหลังออกทำยังไง ก็จะเห็นนะคะ ตรงนี้ตรงกลางมีคำว่า upload image นะคะ หรือสีฟ้าให้เอาเมาส์นะคะ คลิกได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะถามว่าคุณต้องการเอารูปไหน เราก็คลิกเลยค่ะ รูปที่เราต้องการ แล้วกดคำว่า open หรือเปิดได้เลยค่ะ เราก็ทำการรอสักครู่นะคะ ให้คอมพิวเตอร์นะคะ หรือเว็บนี้ทำการประมวลผล เราก็จะได้รูปนะคะ ที่มีภาพพื้นหลังออกไปแล้ว เห็นไหมคะ ฉากสีเขียวหรือสีฟ้าๆของเราได้หายออกไปแล้ว เห็นไหมคะ คราวนี้วิธีการเอาไปใช้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ต้องการที่ว่าจะเอาไปใช้มาก หรือถึงขั้นจะต้องเซฟลงในเครื่องนะคะ เราก็สามารถคลิกขวานะคะ แล้วก็กดคำว่า copy image นะคะ หรือบันทึกรูปภาพได้เลย แล้วก็สามารถเอาไปวางใน PowerPoint ที่เราต้องการได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เห็นไหมคะ เราก็จะได้รูปแล้วที่ตัดภาพพื้นหลังออกนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าจะใช้รูปตัวนี้ในภายภาคหน้านะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเอาพื้นหลังออกเรื่อยๆนะคะ เราก็สามารถเซฟรูปนี้นะคะ ลงเครื่องไว้ได้เลย ก็วิธีการทำนะคะ ก็จะมีสีฟ้านะคะคำว่าดาวน์โหลดให้เอาเมาส์คลิกได้เลยค่ะ รูปนะคะที่เราทำการดาวน์โหลดเมื่อกี้ที่เอาพื้นหลังออกแล้ว ก็จะมาอยู่ในเครื่องนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าแนะนำก็ย้ายไฟล์นะคะ ไปอยู่ในโฟลเดอร์1โฟลเดอร์ใดหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันเป็นสัดเป็นส่วนและง่ายต่อการใช้งานค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ สอนเนื้อหาทั้งหมด 2 เรื่องนะคะ ก็คือมีการดาวน์โหลดนะคะเทมเพลต PowerPoint โดยผ่านหน้าเว็บ แล้วก็จะสอนเรื่องของการเอาพื้นหลังนะคะ ออกจากรูปภาพสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงการนำเสนอเพียงเท่านี้ ส่วนในภายภาคหน้าหรือยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ